อยากอยู่บนเวทีงานสัปดาห์หนังสือแบบนี้ต้องทำอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับเซนเซแป๊ะวิทูลสุขกิจบูล Channel สรุปให้นักเขียนวิทยากร แล้วก็เจ้าของสำนักพิมพ์ Space นะครับ วันนี้ก็มาเดินงานสัปดาห์หนังสือวันแรกนะ ก็ลองดูบรรยากาศครับคือคืนใช้ได้เลยนะ ตอนนี้เพิ่งจะบ่าย2โมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นวันแรกแต่ก็คึกคักไม่แพ้ปีที่แล้วที่มาเลยนะครับ เมื่อสักครู่ก็ให้ดูคร่าวๆไปเนาะว่าตอนนี้มีคนขึ้นเวทีงานสัปดาห์หนังสืออยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เขาก็เริ่มบรรยายกันแล้ว เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้ก็มีคนที่พูดอยู่บนนี้อยู่นะฮะ ทีนี้ผมเองอ่ะก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนก็ เคยมาซื้อหนังสือที่งานสัปดาห์มากับภรรยาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ยืนมองจากตรงเนี้ยเนาะก็วิวก็ประมาณนี้ครับ ว่าทำยังไงเราถึงจะขึ้นไปยืนบนนั้นได้ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์เมื่อประมาณสัก 8 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งก็ นานมากแล้วนะฮะ ตอนนั้นน่าจะประมาณสักปี 2014 2015 จนกระทั่ง พาตัวเองไปขึ้นเวทีเมื่อสักครู่ได้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็คือขึ้นบ่อยมากหลายรอบมากทั้งในฐานะนักเขียนฐานะพิธีกรนะครับ บางทีก็ฐานะ แขกรับเชิญอะไรก็ว่าไปเนาะ ทีนี้การจะเป็นนักเขียนได้แล้วได้มีโอกาสขึ้นเวทีเนี่ยครับมีหลาย ๆ เรื่องที่จำเป็นจะต้องทราบนะครับ เอาเป็นเส้นทางที่มาตรฐานที่จำเป็นจะต้องทำก่อนแล้วกันนะฮะ ก็เรื่องที่1ครับแน่นอนถ้าเกิดอยากจะมีหนังสือแล้วขึ้นไปอยู่บนเวทีงานสัปดาห์หนังสือได้เนี่ยก็ต้องเริ่มจากการอ่านนี่แหละครับนะผมว่าส่วนใหญ่แล้วนักเขียนหลาย ๆ คนที่เขียนด้วยตัวเองนะเราไม่นับคนที่เขามีคอนเทนต์แล้วเป็น ghost writer มาเขียนให้เนี่ยผมก็คิดว่าก็เป็นคนที่รักการอ่านอยู่ในตัวอยู่แล้วแหละนะครับผมคิดว่าการอ่านก็เป็นพื้นฐานที่ทำให้คุณมีทรัพยากรในการที่จะเรียบเรียงความคิดของคุณ แล้วก็มีแม่แบบในการที่จะว่าถ้าเราจะเล่าเรื่องนี้ให้มันสนุกเล่าเรื่องนี้ให้มันน่าสนใจ เราต้องทำยังไงนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะสาย how to อย่างที่ผมเป็นก็ได้นะครับ สายวรรณกรรมผมก็คิดว่าไม่ต่างกัน คือการอ่านหนังสือจำนวนมาก ก็จะช่วยให้คุณมีทรัพยากรในการเขียนของคุณได้นะครับ เรื่องที่1เลี่ยงได้ยากมากแล้วก็คือต้องอ่านให้เยอะนะครับ เรื่องที่2ก็คือก็ต้องเขียนให้เยอะเช่นเดียวกัน ตอนนี้ผมตัดสินใจว่าผมจะเป็นนักเขียนนะจริงๆก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะเล่าอะไรบางอย่างผ่านการเขียน ผมก็โพสต์ใน Facebook ธรรมดาของตัวเองนี่แหละครับ แต่ว่าเขียนไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเริ่มรู้ว่าอ๋อเราถนัดเขียนแบบนี้ คุณจะเริ่มค้นพบ character ของตัวเองครับว่าอ๋อถ้าเกิดฉันจะเล่าเรื่องนี้เวลาฉันอ่านของคนอื่นน่ะฉันจะเขียนคนอื่นจะเขียนแบบนี้เนาะแต่ถ้าเป็นตัวเราอ่ะเราจะเขียนประมาณไหนนะครับ คุณก็จะเริ่มค้นพบทิศทางของตัวเองแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องที่3นะหลังจากที่อ่านเยอะเขียนให้เยอะเขียนเยอะนี่ผมขอขยายความก่อนว่าแล้วเขียนเยอะแค่ไหน ช่วงที่ผมฝึกปรือแล้วกันนะผมเขียนทุกวันครับต่อเนื่องประมาณ6เดือน ก็คือเริ่มทำเพจของตัวเองนะครับ แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็นั่นก็ทำให้ผมได้เรียนรู้เพิ่มเติม ซึ่งก็นำมาสู่ข้อที่3ที่ผมจะเล่าให้ฟังนี่แหละครับ ก็คือเขียน อย่างมีทิศทางครับคือเขียนอย่างเดียวอ่ะไม่พอนะแต่การที่คุณจะเป็นนักเขียนได้เนี่ยครับคุณต้องมีสิ่งที่ ชัดเจนนะว่าเฮ้ยอะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะส่งมอบนะครับช่วงที่ผมฝึกฝนเนี่ยผมอยากจะเขียนรีวิวการ์ตูนหนังสือที่ผมอ่านเนาะผมก็เขียนครับผมจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องลูกของผมนะผมก็เขียนครับ ผมอยากจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องการทำงานให้มีประสิทธิภาพผมก็เขียนครับผมอยากจะเขียนเรื่องอะไรผมก็เขียนเนาะคือมันไม่มีทิศทางซึ่งสิ่งที่ตามมาคือ คนอ่านหรือว่าผู้ติดตามของคุณเขาก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าคุณอยากส่งมอบอะไรมันก็จะมีคนที่ชอบทั้งเรื่องชอบแต่เรื่องครอบครัวแต่ไม่ชอบเรื่องงานที่คุณเขียนนึกออกไหมครับ ตรงนี้สำคัญยังไงเนาะสมมติว่าถ้าเกิดคุณต้องการให้สำนักพิมพ์ติดต่อเข้ามาความชัดเจนในสิ่งที่คุณเขียนน่ะมันก็สำคัญมากครับเพราะว่าสำนักพิมพ์เขาก็จะเห็นว่าอ๋อคุณพูดเรื่องนี้ได้ดีคุณทำเรื่องนี้สม่ำเสมอคุณมีผู้ติดตามหรือคุณมีคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณผ่านการที่คุณเล่าเรื่องใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากเป็นนักเขียนนะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเพิ่มก็คือเขียนอย่างมีทิศทางครับเอาให้ชัดก่อนเนาะแน่นอนช่วงแรกอาจจะลองเขียนไปก่อนก็ได้ครับแต่เดี๋ยวมันจะเจอเองว่าชอบอะไรเขียนสไตล์ไหนแล้วคนชอบหรือว่าคุณทำได้ดีอะครับพอคุณทำตรงนี้ได้สม่ำเสมอมากพอมีผู้ติดตามมากพอเดี๋ยว คอนเทนต์ของคุณอ่ะมันก็จะไปเตะตาหรือว่าเขาเรียกอะไร organic reach เนาะในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะมันก็จะนำพาให้ไปเจอกับสำนักพิมพ์เองครับซึ่งสำนักพิมพ์อ่ะเขาก็จะใช้วิธีนี้แหละคือเข้าไปค้นหาในตลาดว่าเอ้ยมีนักเขียนคนไหนบ้างหรือเจ้าของคอนเทนต์ไหนบ้างที่มันดูน่าสนใจแล้วมันน่าจะมาเป็นหนังสือได้นึกออกไหมครับโอเคทวนอีกทีนึงนะถ้าคุณอ่านมากพอคุณเขียนให้มากพอนะครับแล้วคุณก็ เขียนอย่างมีทิศทางอันสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญใน part ที่เราทำได้นะก็คือเขียนให้สม่ำเสมอให้ได้มากที่สุดอะครับอย่างที่ผมบอกว่าตอนที่ผมเริ่มต้นครั้งแรกอะผมก็เขียนทุกวันเลยนะแบบว่าผมเริ่มเปลี่ยนอาชีพก็ต้องไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับแต่อย่างน้อยผมก็ commit กับตัวเองครับว่าผมจะเขียนให้ได้อย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งก็3บทความอย่างเงี้ยเป็นต้นครับความสม่ำเสมอสำคัญยังไงก็คือหนึ่งคือมันทำให้คุณมีคอนเทนต์ติดตามตลอดเนาะลองนึกภาพดูว่าถ้าคนเขาชื่นชอบคุณอะแล้วเขาแวะมาบ้านคุณแล้วเขาไม่เจอคุณบ่อยๆเขาก็จะไม่มาอีกถูกต้องไหมครับดังนั้นถ้าเกิดคุณ เขียนได้บ่อยๆเนี่ยคุณก็จะได้ข้อมูลคุณจะได้ feedback คุณจะได้ engagement คุณจะได้ community ของคุณซึ่งนั่นก็คือโอกาสที่จะทำให้สำนักพิมพ์มาติดต่อมาแล้วก็ อยากทำหนังสือร่วมกับคุณนะครับทีนี้อันนี้ก็คือเกี่ยวกับ part ที่คุณทำได้แล้วนะ ถามว่ามันใช่นักเขียนทุกคนไหมที่จะมีโอกาสขึ้นงานสัปดาห์ขึ้นบนเวทีเมื่อสักครู่ที่ผมพาไปดูมานะก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับแล้วคนไหนบ้างล่ะที่มีโอกาสได้ขอเล่าอย่างนี้ก่อนอันนี้คือกรณีที่เป็นงานสัปดาห์หนังสือที่จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หรือว่าเราเรียกงานสัปดาห์ใหญ่ๆก็ได้นะครับมันจะมีตามต่างจังหวัดเนาะซึ่งอันนั้นผมไม่มีข้อมูลนะขออนุญาตไม่เล่าถึงแล้วกันแต่ว่าถ้าเป็นใน งานใหญ่แบบนี้ครับซึ่งปีหนึ่งเราจัด2รอบใช่ไหมครับมันจะมีเขาเรียกว่าคนที่ดูแลส่วนกลางอยู่ครับอาจจะเรียกภูแบตก็ได้เนาะ ซึ่งเขาก็จะเป็นคนที่ถือโควต้าไว้ครับว่าตลอดทั้งสัปดาห์เลยตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึง 2 ทุ่มอันนี้ตัวอย่างเฉยๆเนาะเขามีทั้งหมดให้กี่สล็อตนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคนมาขอโควต้าไปครับแต่อาจจะมีการจับฉลากหรือว่ามีการแบ่งว่าโอเคเฮ้ยตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นC1 นะฮะคุณได้ไปทั้งหมดกี่สล็อตนะครับ อมรินทร์นายอินนะครับอมรินทร์คุณได้ไปกี่สล็อต พื้นที่ไหนบ้างที่ต้องการได้นะครับเขาก็จะมีการแบ่งกันบางทีก็ใช้วิธีจับฉลากเอาเพื่อความยุติธรรมเพื่อความแฟร์เนาะดังนั้นเนี่ยครับ สำนักพิมพ์ไหนก็ตามที่ คุณรู้จักแล้วเขามีพื้นที่สื่อค่อนข้างเยอะยอดขายเขาค่อนข้างโอเค ก็ค่อนข้างจะมีโอกาสสูงครับที่จะได้โควต้านะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าการเลือกสำนักพิมพ์ที่คุณจะไปร่วมงานด้วยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นมุมมองเพิ่มเติมเฉยๆเนาะสุดท้ายนะครับการได้เป็นนักเขียนแล้วการได้เห็นหนังสือตัวเองอยู่ในงานสัปดาห์เนี่ยผมว่าในฐานะนักอ่านไม่มีอะไรที่สุขใจไปกว่านี้แหละก็อยากให้คนได้สัมผัสกันแน่นอนว่าเส้นทางไม่ง่ายนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนอยากเป็นนักเขียนเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาเล่าอีกสักทีนึงแล้วกันเนาะแต่บางคนก็หยุดที่ไอเดียบางคนอยู่ที่ต้นฉบับกลางทางบางคนจบที่ต้นฉบับแล้วแต่ไม่ได้แก้ไขต่อหรือบางคนเสร็จเกือบทุกอย่างแล้วแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้จริงๆสำนักพิมพ์ไม่สะดวกจริงๆใน timing นั้นในด้วยหลายๆเหตุประการอะไรเงี้ยครับคือก็เลยบอกว่าการเป็นนักเขียนนี้บางครั้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเสียทีเดียวนะยกเว้นว่าเราจะไปจัดพิมพ์เองนะครับก็ส่งแรงบันดาลใจให้นะครับผมเชื่อว่าการที่คุณได้มีโอกาสไปลองยืนอยู่บนเวทีแล้วมาเล่าให้คนฟังนะ มันจะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยที่คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองคุณจะรู้สึกว่าฉันได้ทำประโยชน์ให้กับผู้คนนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะอาจจะนิชหน่อยๆนะครับเพราะผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่อยากเป็นนักเขียนแต่ว่าผมก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าการเป็นนักเขียนแล้วได้มีโอกาสขึ้นไปยืนอยู่บนงานสัปดาห์เนี่ยถือว่าสำหรับหลายๆคนน่าจะเป็นหนึ่งในความฝันที่ ภูมิใจในตัวเองได้เลยนะครับก็ใครอยากเป็นนักเขียนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้กับ ช่องสรุปให้หน่อยนะครับแล้วต้องการให้พูดถึงเรื่องอะไรก็บอกเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวไงมาเดินงานสัปดาห์หนังสือไปด้วยกันนะสวัสดีครับ